นี่ก็เป็นสภาพ จราจรครับสภาพจราจรถนนสุ สุขุมวิทครับสุขุมวิท สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมา รายงานสภาพจราจรแถวถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดที่จะเลี้ยวซ้ายไป ถนนอ่อนนุชครับอ่อนนุชซอยหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะมาเส้นอ่อนนุชนะครับ กรุณาดูสภาพจราจรของวันนี้ก่อนนะ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจมานะครับนี่ฮะ นี่ก็คืออ่อนนุชซอยหนึ่งครับอ่อนนุชซอยหนึ่งครับสภาพจราจรนี้ไปไม่ได้แล้วครับนะฮะ แน่นครับ นี่ก็สี่โมงสี่สิบนาทีนะครับช่วงสี่โมงสี่สิบนาทีนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่จะมาเส้นอ่อนนุชนะครับถ้ามีทาง เลี่ยงไปได้ก็กรุณาเลี่ยงไปทางอื่นนะครับสภาพจราจรนี่ฮะ ติดครับติดนะครับ วันนี้เตอร์ดีลำธารก็ จะมารายงานสภาพจราจรถนนเส้นอ่อนนุชให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ดู ได้ชมกันครับวันนี้ฮะ เพราะว่าวันนี้เตอร์ดีลำธารก็ได้มาส่งผู้โดยสารที่ สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดครับสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดครับขากลับนี้ก็จะถ่ายสภาพจราจรไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่อาจจะมุ่งหน้ามาเส้นอ่อนนุชครับถ้ามีทางอื่นที่เป็นทางลัดก็ ให้เรียกไปทางอื่นได้นะครับ เพราะว่าสภาพจราจรดูเอาครับนี่ก็คืออ่อนนุชซอยหนึ่งครับหน้าบิ๊กซีครับ บิ๊กซีอ่อนนุชซอยหนึ่งนะครับโอ้โหครับ ดูสภาพจราจรนะครับเนี่ย วันนี้รถติดมากครับวันนี้ครับรถติดครับ นี่ก็เป็นวันหยุดนะครับขนาดวันหยุดนะครับช่วง สี่โมงครึ่งครับช่วงสี่โมงครึ่งครับหน้าบิ๊กซี บิ๊กซีอ่อนนุชนะครับนี่ครับหน้าบิ๊กซีอ่อนนุชนะครับ สภาพจราจรก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆครับเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ด้านหน้าของผมนี่ก็จะเป็น อ่อนนุชมุ่งหน้าไปสู่ถนนลาดกระบังนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับ ตอนนี้ เตอร์ดินลำพางก็จะมุ่งหน้าไปถนนลาดกระบังครับถนนลาดกระบังครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นถนนสุขุมวิทครับส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็น ถนนลาดกระบังนะครับ ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปลาดกระบังลาดกระบังแล้วก็จะไปกู่แก้วครับไปกู่แก้วครับ นะครับสภาพ จราจรเส้นอ่อนนุชนะครับ ก็ยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆครับเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆครับ ว่าถ้าเลยหน้า บิ๊กซีอ่อนนุชไปแล้วก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆครับได้ประมาณถึงได้ประมาณยี่สิบครับยี่สิบสามสิบสี่สิบ ได้ครับก็คือบรรยากาศสภาพจราจร ถนนอ่อนนุชครับมุ่งหน้าไปลาดกระบังครับ เคลื่อนตัวได้เป็นช่วงๆครับเคลื่อนตัวได้เป็นช่วงๆครับแต่ถ้าใครจะมาเส้นอ่อนนุชนี่ก็ มีทางถ้ามีทางเลี่ยงหรือว่าทางอื่นก็สามารถใช้ทางอื่นได้นะครับเพราะว่า รถติดมากครับรถติดมากครับตอนนี้ครับ เส้นอ่อนนุชนี่ก็ถือว่าขึ้นชื่อลือชาแล้วครับเรื่องรถติดนะครับ แต่เป็นช่วงเย็นช่วงเช้านี่ครับรถเนี่ยติดมากครับเส้นอ่อนนุชนะครับ ตอนนี้เตอร์ดีลำธารก็จะเอาบรรยากาศ ถนนเส้นอ่อนนุชมาให้กับ เพื่อนๆที่ ได้ดูได้ชมสัก สิบนาทีครับสักสิบนาทีครับ ว่าถนนเส้นอ่อนนุชนี่ช่วงเย็นๆนี้จะเป็นยังไงครับ ก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆครับเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆครับส่วนมากก็จะติด รถเลี้ยวเข้าซอยครับรถส่วนมากก็จะเป็นรถเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวเข้าแต่เป็นแยกครับแยกแยกเข้าซอยเนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นพวกรถสองแถวรถเมล์อย่างเงี้ยครับรถสองแถวรถเมล์นะจอดบ่อยอย่างเงี้ยครับก็ทำให้รถติดนะครับแล้วก็ถนนก็ ถนนถนนก็ไม่ถือว่าแคบนะครับถนนก็สี่เลนนะครับถนนสี่เลนนะครับ สภาพจราจรนะครับ ตอนนี้เตอร์ดีลำธารก็กำลังจะมุ่งหน้าไป ถนนลาดกระบังครับถนนลาดกระบังไปกิ่งแก้วนะครับ กว่าจะถึงก็อีกนานครับกว่าจะถึงก็อีกนานนะครับ นี่ก็เป็นวันหยุดครับวันหยุดครับวันหยุด รถยังติดอีกนะครับถ้าวันไม่หยุดเนี้ย รถจะติดขนาดไหนนะครับ <laughs> รถข้างหน้านี่ก็นิ่งนานครับนิ่งนานครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นรถเมล์กับรถสองแถวอยู่ด้านหน้านะครับ สภาพจราจรเส้นถนนอ่อนนุชนะครับเส้นถนนอ่อนนุชนะครับ เพื่อนที่ท่านไหนที่จะมาเส้นอ่อนนุชก็ถ้ามีทาง เลี่ยงได้ทางลัดได้ก็ใช้ทางใช้ช่องทางอื่นไม่ได้เลยนะครับ รถติดมากครับรถติดมากครับ นี่ก็ช่วงหน้าวัดมหาบุตรนี่ก็ รถก็ติดครับวัดมหาบุตรครับวัดย่านาคนี่ครับ นี่ครับอยู่ทั้งอยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าสะพานลอยนะครับวัดมหาบุตรหรือว่าวัดย่านาคนะครับ รถไม่ไม่ขยับเลยครับรถไม่ขยับเลยครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนี้เส้นอ่อนนุชนี่ก็จะติดประจำครับติดประจำนะ เพราะว่าเนื่องจากอาจจะมี รถร่วมบริการเยอะครับไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่สองแถวหรือว่ารถเมล์อย่างเงี้ยครับรถตู้อย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้รถติดครับเพราะว่า ช่วงมันเกิด ซอยเยอะครับเรียกว่าซอยเยอะครับ คนเข้าซอยเยอะ อย่างรถสองแถวนี่อย่างขี่มาแป๊บเดียวก็ ผู้โดยสารก็กดลงนะครับแป๊บเดียวก็กดลงแป๊บเดียวก็กดลงก็เลยทำให้รถติดนะติด บ่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นวัดมหาบุตรนะครับวัดมหาบุตรครับหรือว่าวัดย่านาคนะครับ ถ้าเลยวัดมหาบุตรมานี่ก็ พอวิ่งได้ครับพอวิ่งได้ครับ ปกติ ผมก็จะโน่นนะครับลัดไปเส้นกรุงเทพกรีฑาโน่นแหละครับเส้นกรุงเทพกรีฑาเส้นร่มเกล้าครับแต่วันนี้ก็ลองมาดูเส้น อ่อนนุชดูนะครับลองมาดูเส้นอ่อนนุชดูว่ารถจะติดไหมก็ติดครับ <laughs> ปกติถ้าจะไปลาดกระบังไปร่มไปละกิ่งแก้วไปลาดกระบังนี่ผมจะใช้เส้นเส้นรามคำแหงครับเส้นรามคำแหงเส้นอ่อนนุชนะครับอ่อนนุชรถกรุงเทพกรีฑานะครับส่วนมากเส้น ผมไม่ใช่ครับผมจะไปเส้นแหละกรุงเทพกรีฑาเส้นหัวหมากนะครับ ถ้าเส้นอ่อนนุชนี่จะไม่ค่อยมาครับเพราะเส้นอ่อนนุชเนี่ย รถมันติดครับดูอย่างนี้ครับไม่ขยับเลยครับเส้นอ่อนนุชนะฮะ ปกติถ้าผมมาส่งผู้โดยสารแถวสุขุมวิทอย่างนี้ครับเข้าสุขุมวิทนะครับผมก็จะออกนั่นเลยครับกรุงเทพกรีฑาเส้นหัวหมากนะครับแล้วก็ไปอ่า อ่าร่มเกล้าร่มเกล้าแล้วก็กิ่งแก้วเลยนะครับแต่วันนี้รวมตัวมาครับรวมตัวมาเส้นอ่อนนุช รถไม่ขยับเลยครับนี่ครับโอ้โหครับ เห็นไหม เราก็จะลัดเลาะไปแล้วครับดูฮะ รถไม่ขยับนะครับรถไม่ขยับนะครับ สองแถวคนก็เต็มแล้วนะครับ กว่าจะไปได้นะครับกว่าจะไปได้ก็อีกนานครับอีกนานครับเดี๋ยวนี้เพิ่ง เพิ่งถึงอ่อนนุชสิบเอ็ดครับเพิ่งถึงอ่อนนุชสิบเอ็ดนะครับช่วงนี้ครับอ่อนนุชสิบเอ็ดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆครับ กว่าจะถึง อ่า ลาดกระบังกว่าจะไปถึงกิ่งแก้วผมก็คาดว่าก็ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับ <laughs> ชั่วโมงกว่าแล้วครับคาดว่าครับ วิ่งได้เป็นช่วงๆครับวิ่งได้เป็นช่วงๆเป็นระยะนะครับ คนไหนที่จะใช้เส้นอ่อนนุชก็ รถก็จะติดหน่อยนะครับถ้าคนไหนที่จะมาเส้นอ่อนนุชนะครับรถก็จะติดหน่อยนะครับ ติดทั้งขาเข้าขาออกครับขาเข้าก็ติดขาออกก็ติดนะครับ นี่ขนาดวันหยุดนะครับนี่ขนาดวันหยุดนะครับ วิ่งได้เป็นช่วงครับ วิ่งได้เป็นช่วง นี่คือบรรยากาศ ถนนอ่อนนุชนะครับอ่อนนุชนะครับ บรรยากาศเส้นอ่อนนุชนะครับ วันนี้เตอร์ดีลการก็จะถ่ายสภาพจราจรเส้นถนนอ่อนนุชมาให้กับเพื่อนๆที่ ได้ดูได้ชมสัก นิดหนึ่งนะครับเผื่อว่าใครที่จะมาผ่านมาที่เส้นอ่อนนุชวันนี้ ก็จะได้รู้นะครับว่าถนนเส้นอ่อนนุชนี่รถติดนะครับ มาช่วงนี้แล้วก็วิ่งได้ครับวิ่งได้ สามสิบสี่สิบครับ บรรยากาศดีครับวันนี้บรรยากาศดีครับ ลมเย็นๆหนาวหน่อยๆนะครับวันนี้ไม่ค่อยร้อนครับวันนี้ไม่ค่อยร้อนครับตั้งแต่เช้านะครับ ตอนเช้านี่หนาวนะครับ นี่คือสภาพ จราจรเส้นอ่อนนุชมุ่งหน้าไปลาดกระบังเส้นอ่อนนุชมุ่งหน้าไปลาดกระบัง ก็ถือว่าแถวต้นต้นซอยครับจากอ่อนนุชซอยหนึ่งมาถึงอ่อนนุชซอย สี่สิบห้านี่รถจะติดนะครับรถจะติดแต่ถ้าเลยซอย สี่สิบห้ามาแล้วก็รถจะไม่ค่อยติดนะครับ รถจะไม่ค่อยติดนะครับ เริ่มวิ่งได้เป็นระยะแล้วครับ ครับก็ถือว่าติดตั้งแต่ต้นซอยครับติดตั้งแต่ต้นซอย ถ้ามาแถว ซอย ห้าสิบหกมาแล้ว